สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ <coughs> โอ้ยเมื่อกี้แบบว่า มีเพื่อนๆเข้ามาดูกันแบบว่า เยอะพอสมควรนะสำหรับเราอะทีนี้ก็แบบว่า <coughs> สัญญาณไม่ดีหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่โอ้ย เป็นตาเหลือใจสัญญาณแท้ โอ้ <coughs> ปอกไข่ก่อนทุกคน จะมีคนเข้ามาดูเราอีกเพิ่มไหมเนี่ย เสียดาย <coughs> สัญญาณไม่ดีตลอดเลย ไข่3ฟอง <coughs> กินไข่แล้วมีพลังกินไปเลย3ฟอง สวัสดีจ้า สวัสดี5คนดูจ้า ทุกคนต้องขออภัยนะเมื่อกี้ลูกเมียน้อย <laughs> เราเป็นลูกเมียน้อยเราโดนตก เราโดนถีบตกเวทีบ่ ในเครื่องเราอ่ะมันขึ้นปกตินะคะ แต่ว่าเครื่องอีกเครื่องนึงมันจะขึ้นแบบว่าสัญญาณมันหมุนติ้วติ้วติ้วหน้าจอเป็นหน้าจอดำทุกคน มันต้องลงก่อนมันถึงจะ มาไลฟ์ใหม่ได้นะคะ มาเด้อ ขึ้น2รอบแล้วขอให้ปังๆอ่ะ <coughs> อ้าว อุ้ย โอ๊ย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  ฉันลืมไปว่า มันร้อน โอ๊ย พระเจ้าช่วย ลืมไปว่าหม้อร้อนทุกคน น้ำเกือบเทใส่โทรศัพท์แล้วไหมล่ะ เออ เกือบกระเด็นใส่โทรศัพท์แบบนี้ ชีวิตผู้สาว สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ ค่อยละนะละหน่ายจริงๆเลย ซุ่มซ่ามนะคะ เป็นคนซุ่มซ่ามทุกคน ซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามมาเด้อกินข้าวนำกันจ้า ทุกคนจ๋า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าสัญญาณมันยังดีอยู่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตส่งสติกเกอร์ก่อน ตึ้ง โอเค โอเค แสดงว่าได้อยู่ น้ำพริกปลาร้าจ้ะทุกคน ทำคนเดียว กินคนเดียวนะคะ กินคนเดียวทำคนเดียวก็ประมาณนี้แหละ ไข่ ข้าวเหนียวแล้วก็ไข่ต้ม3ฟองจ้า มาเด้อ มากินนำกันจ้ะ เราจะบดไข่ต้มใส่น้ำพริกปลาร้า ให้มันได้รสชาตินิดนึง กินไข่บำรุงไข่ทุกคน กินไข่แล้วมีพลัง กินฮอต3ฟองแล้วนะเนี่ย แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้ม เขาเรียกว่ายังเกาะ พอเอาไข่ใส่ไปก็จะเป็นน้ำพริกไข่เนาะทุกคนเนาะ ว่าไหม เอาไข่ใส่ไปก็จะเป็นน้ำพริกไข่นะคะ โรเบิร์ต Hi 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 beautiful thank you นะ Don't forget like subscribe my channel นะ Nice to see you. I have dinner now. Three egg and sticky rice. ทุกคน ออกเข้มด้วยปะเนี่ย <laughs> เพราะว่าใส่เกลือเยอะ ดึกแล้วสาวนอนสา บ่ทันได้ดึกอยู่อ้าย เพิ่งจะทุ่ม 27 นาทีเอง ไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่ง ค่อยลงแล้วนะเนี่ย ค่อยโดนตกจากเวที น้องบูมสวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ Your country beautiful thank you นะ I'm live in Slovakia เลิฟ3ขอบพระคุณครับ พี่วินัยสวัสดีค่ะ อยากเบิ่งหน้าแฟนไหมครับ อ้ายไปเบิ่งอันในคลิปเด้อ ในคลิปวิดีโอน้องมีอยู่ พี่แอนโทนิโอ อ่านถูกไหมเอ่ย ลงไปแล้วรอบหนึ่งขึ้นใหม่อีกแล้วครับผม ขอบคุณที่ไม่ลืมการที่เข้าใหม่อีกรอบเร็วขอบคุณสติกเกอร์นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ อืม คนดูกำลังได้เลยเมื่อกี้อ่ะ เสียดายมาก สัญญาณไม่ดี อืม ลาว10 โมงเช้าเหรอ เวลาที่ลาวกับ เวลาลาวกับเวลาเมืองไทยมันใกล้กันไหมอ่ะ อืม มันไม่เหมือนกันบ่เวลาลาวกับเวลาไทยเพราะว่ามันอยู่ในโซน เอเชียคือกัน บ่รู้อีหลีเดะนี่ Hello I love you I love you too Live in the United States ใช่ไหมI know United States but I never been there นะ เมืองไทยเที่ยงคืนแล้วครับใช่ไหมครับอืม อืมน้องบูมพี่ก็คิดว่าเมืองไทยกับ ประเทศลาวมันจะแบบว่า เวลาเท่ากัน จิบกลางคืน โอ๊ยข้อยก็งงไปนำเจ้าแล้วล่ะตอนนี้ I'm from Thailand but now I'm live in Slovakia นะ ข้าวเหนียวหุงผิดสูตร เหนียวมือมากทุกคนอืม
เหนียวมือแห้ง
มีผักกินแล้วนะจ๊ะ ผักกะหล่ำดอก แป๊บนึงเด้อทุกคนเด้อแป๊บนึงเด้อ มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว ขอบคุณหัวใจครับผม love love นะ love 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 เสียดายคนดูมากเลยเมื่อกี้อะขึ้นไปตั้งแบบ 30-40 คนเลยอะอืม อืม น้ำพริกปลาร้าใส่ไข่ทุกคน ไข่ต้ม แล้วก็กะหล่ำดอก แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆจ้ะ ไม่ใช่ ข้าวเหนียวร้อนๆหุงข้าวเหนียวผิดสูตรข้าวเหนียวแฉะมาก อืม สวัสดีพี่ณรงค์ฤทธิ์จ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ <coughs> โอ้ย บรรยากาศข้างนอกหนาวมากทุกคน ลมเย็น ลมพัด ใส่เสื้อตัวนี้ตัวหนึ่งข้างใน แล้วก็ใส่เสื้อโค้ททับอีก ไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะคะทุกคน ถ้าเป็นบ้านเราฉันก็จะเรียกเสื้อกันหนาวหมดนั่นแหละ มาดามหนิงสวัสดีจ้า มาดาม กินข้าว ปลาร้าไข่ต้ม กะหล่ำดอกจ้ะ คุณพี่จ้า สวัสดีทุกบ้านค่ะ จากพี่หนิง มาดามตุรกี ส่วนเมืองไทยร้อนมากครับ เมืองไทยร้อนอยู่แล้วเนาะ ใช่ไหม กี่องศาแล้วนี่เมืองไทย ทางนี้ก็หนาวจนสั่น มาครับ มากินด้วยกันนะครับ ป้าหิ้วกระติบข้าวไปหาก่อน มาจ้ะ มาจ้ะพี่ ไม่รู้ว่าสกินอีหยัง ก็เลยเป็นไข่ต้มกับพริกปลาร้า ข้าวเหนียว เยอะ spicy food นะ spicy food I like spicy It's my life ทุกคนค่ะ <coughs> 30 ท่านดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้านบนให้ด้วยนะคะ ขาดอีก2คนเด้อ ขาดอีก2คนจะครบ อย่างนี้ ครบ100 <laughs> พี่สาครสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาดามหนิงวันนี้ไปเที่ยวไหนคะมาดาม น้องบูมดีจ้าจากพี่หนิงนะคะ จับไม้จับมือติดตามกันได้นะคะทุกคน หนูจะว่าอะไรนะลืมแล้ว ไลฟ์แล้วรอบนึงโดน <chuckles> สัญญาณไม่ดีอยู่ๆก็ เป็นสัญญาณไม่ดีไปเลย หน้าจอเราปกตินะแต่หน้าคนดูจะเป็นแบบว่า เป็นวิ้ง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 เป็นหน้าจอดำ น้องมาดามหนิงจากพี่สาครสวัสดีครับ จักสิไปใสไปหาขูดมา หนูก็ไม่รู้หนูจะไปไหนเหมือนกันพี่หนิง เข้าป่าคนเดียวก็เป็นตาย่าน ป่าทางนี้มันยังโล้นๆอยู่เลยทุกคนค่ะ ป่าที่นี่ยังเป็นโล้นๆอยู่แต่ว่าถ้าเป็นต่างเมืองวันนี้นะผู้ชายนางซ่อมรถมาแล้วนางก็คือ พาขับรถแบบว่านั่นแหละทดสอบรถอ่ะนะนางพาขับไปไกลอยู่ เมืองอื่นเขาขึ้นเขียวขจีแล้วนะ เขียวขจีเลยทุ่งกว้างๆอ่ะทุ่งกว้างขึ้นเขียวขจี แสงแดดสวยงามมาทางนี้นะคะทุกคน ยังไม่ขึ้นอะไรเลยนะคะ ยังเป็นแบบ จังสันอยู่ ผู้ใดอ่ะ ค่อยมองไม่เห็นเลย เออ ต้องได้ถึงมือพี่สาครนะ มูเนี่ย ค่อยเจอบ่อยมากเลย เจอฮอดตามไปยันเฟซบุ๊กนู่นว่ะ ช่องฟ้านู่นแหละ ทักทุกวันทักไปทักมา เราคุยปกติเราก็ไม่ได้อะไรนะ แล้วเราก็ไม่ได้ไปทักหาอะไรเขาก่อนเขาก็ทักปกติแหละอาทิตย์หนึ่งทักมาครั้งหนึ่งสองตามภาษาผู้ชายอะนะ ไปไปมามาโอ้ย ส่งฮอดอันนั้นให้เบิ่งให้เฮาเบิ่งอะทุกคน เออฉันก็เบิ่งแล้วเนาะส่งให้เบิ่งฉันก็เบิ่งแหละ เยี่ยมพี่สาคร ขอบพระคุณค่ะ คิดถึงเขาไหมเธอ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอจนเบื่อเนาะ เจอจนเบื่อจริงๆ พี่ก็ยังไม่ทันได้มีโอกาสไปหาน้องบูมบ้างเลยนะเนี่ย เดี๋ยวถ้าพี่ลงพี่ต้องไปค้นหาน้องบูมซะละ คุณเลิฟนอนดึกจังสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ที่นี่เพิ่งจะสามเพิ่งจะสอง <laughs> เพิ่งจะทุ่ม37ครับผม ทุ่ม37จากประเทศสโลวาเกียครับ ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรไม่ได้หรอกน้องเข้ามาดูพี่ เดี๋ยวพี่ก็ตามไปหาน้องหรืออาจจะช้าหน่อย เพราะพี่เลี้ยงลูก <laughs> พี่ประสาทแดกกับลูก คนที่ไหนครับเพิ่งมาดู พี่แอร์เหรอ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นคนไทยนะคะ แต่ว่ามาอยู่ที่ประเทศสโลวาเกียจ้า อยู่ได้2 ปีแล้ว ทำวีซ่า5 ปีมา พูดฮอดวีซ่านะ ประเทศนี้ถือว่าง่ายอยู่ แต่คือเราไม่เคยทำวีซ่าเนอะทุกคนเนาะ เราอยู่ไทยเราทำวีซ่าเองทำมั่วทำซั่ว โอ้ย จนสถานทูตเขาจำหน้าฝรั่งได้ มีเพื่อน3 คน มีฝรั่งอีก3 คน จนเขาจำได้ เขาทะเลาะกันดีดี เขาเถียงกันดีดีสถานทูตสโลวาเกียกับบ้านเขาอะ ทะเลาะกันเก่งเก่ง แต่เขาก็อนุโลมพวกเรานะ เอกสารไม่ครบนู่นนี่นั่นให้มาส่งวันนั้นส่งวันนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ทำมา1 ปีนะคะ ตอนแรกอะทำมา1 ปี พอมาถึงที่นี่ปุ๊บ ไปที่อะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ เขาให้เอกสารมาแล้วก็ไปเขียนเขียนเขียนใหม่ จาก1 ปีก็เป็น5 ปีเลยทุกคน ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย เปลี่ยนแค่ใบสมัครเฉยๆมั้ง ทีนี้ก็รอ ID card ประมาณเดือนหนึ่ง ID card บ้านเขานะคะ การ์ด ID เราได้มาก็เหมือนชาวสโลวาเกียเลยนะคะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราคนไทยจะเป็นอีกบัตรหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ถ้าเป็นพม่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นบัตรชมพูบัตรอะไรอย่างงี้บ่ใช่ไหมทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขออภัยเด้อ เพราะว่าไม่ค่อยมีเรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ นั่นแหละ พาสปอร์ตเราก็ มันจะขึ้นว่าทำมาปีหนึ่งมาเปลี่ยนที่นี่ พอเวลาเราไปยื่น ทางตม.เวลาจะผ่านไปไทยไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนเสียวเสียวว่าด้วยความที่เราไม่รู้จักอะไรวะนะ ไม่รู้ระบบวีซ่าเนาะพูดถึง แต่ก็ดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้มาอยู่สโลวาเกีย2 ปีแล้ว2 ปีกับอีกกี่เดือนนี่กุมภามีนา ตอนนี้เดือนมีนาเนาะมาเวนเดือนเมษา2 ปี 2 เดือนหน่อยๆ ไม่รู้ว่าถ้าครบ5ปีแล้ว มันต้องรีบต่อก่อน5ปีนะคะ อย่างเช่นอันนี้มัน2ปีเนาะ ปีที่4อ่ะ ต้นปี 4 ต้นปี44ไม่ใช่นั่นแหละปีที่4ก็คือต้องเริ่มทำแล้วนะคะ ก่อนที่มันจะหมดอายุ เพราะว่ามันต้องรอนั่นรอนี่นาน เอกสารเอยอะไรเอยนั่นแหละรออนุมัติเราก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้เวลากี่เดือน อาจจะ6เดือน 7-8 เดือนหรืออะไรก็ไม่รู้ ต้องทำไว้ก่อนก่อนที่มันจะหมด คือถ้ามันหมดแล้วนะ พอถ้าทำอีกรอบนึงแล้วมัน ก็อยากจะไปอยู่ไทยสัก 2-3 เดือนก่อนค่อยมาใหม่ ให้ค่อยไปเดินชายทะเลถ่ายกินส้มตำกินอันตำอีหยังทุกคนตำกล้วยอะเนาะกินตำกล้วยกินทุเรียนก่อน กินทุเรียน กินเงาะ กินลำไย กินลองกอง กินอันลูกมะปรางภาษามะยงชิดมากินมะยงชิดให้ฉันกินทุกอย่างก่อนให้ฉันอิ่มก่อนผลไม้ไทยอะ <chuckles> แล้วฉันค่อยกลับมาใหม่ได้ไหม <chuckles> เนาะทุกคนจ๋าคิดถึงทะเลช่วงนี้ พี่นวลสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ พี่นวลค่ะ มาแล้วบอกพี่นวลมาเด้อกินข้าวไข่ต้ม2ฟอง กับข้าวเหนียวถึกตึก ตกเวที โอ้ยแมนอยู่เป็นตาศูนย์เว้ย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเราพร้อมเสมอ เราพร้อมรบกับ YouTube เสมอ <chuckles> เออน้องบูมขอตัวก่อนนะครับ โอเคจ้า เดี๋ยวพี่ตามไปด้วยน้องบูมนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ มารอบ2แล้ว ขอบคุณจ้าพี่จ๋า อากาศดีไหมครับ อากาศดีครับผม อากาศดี อากาศดีนะ มันรู้สึกว่าอากาศมันปลอดโปร่งอะทุกคน โดยเฉพาะถ้าเราอยู่ชนบทใช่ไหมคะ แบบเปิดประตูออกไปมันก็จะเป็นแบบอุ้ยลมพัดเย็นสดชื่น สูดอากาศ สูดอากาศเข้าแบบเต็มปอดทุกคน แป๊บนึงเด้อเปิดประตูให้ผัวก่อน ผู้บ่าวมา สวัสดีพี่อภิเดช สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ผู้บ่าวมาทางใดอีภาษาอย่างอีกนะโอ้ยเนาะมื้อนี้อึมครึมอึมครึมอยู่จ้าอึมครึม อึมครึมแน่แดดแน่จักหน่อย แต่ว่าก็คือหนาวคือเก่าแหละพี่นวลหนาวโพดหนาวโพ ตอนที่มาใหม่ๆมันท้องไงทุกคน มันเลยเป็นแบบว่าไม่ค่อยได้รู้สึกถึงความหนาวมาก เพราะว่ามันอยู่มันในท้องมีอีกคนนึงเนาะเออนั่นแหละ จนคลอดน้องได้2 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้น้อง2 ขวบแล้ว แต่ว่านี่แหละ ปีนี้แหละค่อยเพิ่งรู้สึกว่าค่อยหนาวหนาว ตอนท้องกับปีแรกนะทุกคนค่อยไม่หนาวขนาดนี้เด้ อันนี้หนาวแห้ง <chuckles> หนาวแบบว่าอยากเตะอะ <chuckles> อยากปารองเท้าใส่ท้องฟ้า <chuckles> เคยเป็นบ่ อืม แต่ว่าอากาศบ้านเขาดีอีหลีดีอีหลี ท้องฟ้าเขาก็จะแจ่มใสเพราะว่า ไม่รู้นะทุกคนคิดไปเองหรือเปล่าว่าท้องฟ้าบ้านเขามันจะดูต่ำๆอะทุกคน มันต่ำแล้วไม่เห็น เคยเห็นก้อนเมฆไหม ก้อนเมฆเหมือนในการ์ตูนอะ การ์ตูนที่มันเป็นเขาวาดทำท้องฟ้าสีใสๆแล้วมันก็จะเป็นก้อนเมฆแบบ อันนี้มองนึง อันนี้มองนึงจังซี่นะอันนี้มองนึงจังซี่นะโอ้ยเห็นแล้วสวยสวยทุกคนงามอีหลีงามงาม ฉันก็เป็นเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงนั่นแหละทุกคน ฉันมาอยู่นี่เนาะถ้าให้เปรียบก็เป็นเหมือนคนต่างดาวสิวะ <laughs> เหมือนคนต่างดาว นั่นแหละ เห็นอะไรก็ตื่นเต้นไปหมด โดยเฉพาะธรรมชาติบ้านเขา แล้วก็ฝรั่งนะคะ ฝรั่ง เออ ประเทศนี้คนหล่อคนสวยก็มีเยอะอยู่นะ คนหล่อคนสวยมีทุกที่ ประเทศไทยร้อนมากดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ร้อนมากนี่กี่องศาเอ่ย พี่เคยอยู่ไทยเนาะ เคยเจอ36 37ตอนนี้ก็ยัง36 37อยู่ใช่ไหม พี่เดอะเน็กสวัสดีจ้ามาทักทายก่อนนอนครับป้า หลับฝันดีนะลูกนะ ถ้านอนไม่หลับก็มาหาป้าใหม่เด้อ มาหาป้าใหม่ กดไลค์กดติดตามแล้วใช่ไหม กดไลค์หรือยัง พี่มิสเตอร์เน็กซ์ ดีจ้าพี่สาครจากพี่นวล อีกคนนึงนี่ทุกคนเนี่ย อีกหนึ่งคนจะครบ100 อีกหนึ่งคนจะครบ100ทุกคนจ๋า ใครที่เสียสละหนึ่งคนนั้นครบ100นะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่8ใช่ไหม ตอนนี้49คนดู ถูกหวยแน่ๆหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งใด <chuckles> หนึ่งคนนั้นคือใครที่จะมากดติดตามให้หนูอีกหนึ่งคน จะครบ100ข้าวเหนียวจะหมดแล้วเหลือแต่ไข่เนี่ย ไข่3ฟอง กินแต่ปลาร้า
To tú vodu, čo som tu mal ide. Water, this.
O, nie, bo ja som nebrala tu, bo nie tu na zemi.
Water No มีได้ตัง Finish water.
No, finish.
Lebo ona tu píšu, tu je na zemi, tam je, pod monterkami.
No finish. พี่โอภูเก็ต มาครับผมกินเผ็ดได้ไหมนี่ ในหัวสวัสดีจ้าอีกรอบหนึ่งนะคะเลิฟ14มียุทธเดียว <laughs> เสียงจังใดเสียจังใด พี่ๆจ้า58คนดู61คนดูเด้อ 5,100 แล้วทุกคนขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณนะคะขอให้คนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คนที่เข้ามาดูทุกคนนะคะถูกหวยรวยเบอร์กันเด้อทุกคนค่ะ ขอบพระคุณมากๆจ้าพี่โอภูเก็ตอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะ เลิฟ14น้องนายหัวดีครับจากพี่สาคร ยิ่งเผ็ดยิ่งชอบครับใช่ ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยนะทุกคนนะว่าไหม ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บ พอมันกินไม่อร่อยมันกินไม่เผ็ดมันเหมือนไม่ได้กินข้าวทุกคนมันเป็นไม่เจริญอาหารนะ สวัสดีคุณสาธรจากพี่นายหัวจ้า ขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณมากครับ พี่โอภูเก็ตแสดงว่าอยู่ภูเก็ตใช่ไหม คิดถึงภูเก็ตอยู่นะ ป่าตองป่าตอง อันตอนที่เขาว่าอัน แผ่นดินไหวที่เขาว่าน้ำทะเลป่าตองใช่ไหมที่เขาว่าน้ำมันลดลงไปอ่ะตอนนี้มันปกติแล้วใช่ไหมคะ ทะเลทุกที่ปกติแล้วใช่ไหม มื้อนี้เตี๋ยวไก่มะระตอนเที่ยงโอ้ย เขาอยากกินมะระจังเลย พูดถึงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนินทาผัวอีกแล้ว ใช่ครับโอเคจ้ะพี่โอสวัสดีจ้าพี่เมย์สวัสดีเด้อพี่นวลพี่นวลสวัสดีจ้าจากพี่เมย์เด้อ กิน น้ำพริกปลาร้าไข่ต้มพี่เมย์บ่รู้ว่าจะกินหยังดี ช่วงนี้ทะเลอันดามันอย่าไว้ใจใช่ไหมเพราะว่ามันเพิ่งจะผ่านช่วงที่แบบ นั่นแหละแผ่นดินไหวแล้ววันนี้เข้าในตอตอก็เจอที่ว่าประเทศพม่าเนาะที่มันมีดินโคลนที่มันปะทุขึ้นมาเป็นเหมือนลาวาแต่เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเอิ้นว่าลาวาโคลนเหรอทุกคนถ้าจำไม่ผิด แต่มันมีศัพท์เรียกอีกมันมีศัพท์เรียกอยู่นะคะแต่ว่าเราเรียกตามความเข้าใจเราคือลาวาโคลนที่มันพุ่งปะทุออกมา อย่างแบบอลังการเลยอะทุกคน พ่อสาคร สวัสดีจากพี่เมย์นะคะคุณโอสวัสดีจากพี่เมย์จ้า มื้อเย็นได้เมนูตุรกีพริกยัดข้าวอร่อยนะ หนูไม่เคยกินแต่หนูคิดว่ามันอร่อยข้าวยัดพริก พริกยัดข้าวข้าวยัดพริก โครนลาวาใช่ใช่ใช่พี่โอแหละ